ครนะฮะจะไปร้านอาหารนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมร้านค้าเยอะแยะเลยในชุมชนในถ้ำพระยานคร
โอ้บัสคันนี้มันถือว่าหลอกบัสเลยนะ ยาวมาก
นี่ไงสวีเดนน่าจะสวีเดนนะเนี่ยสวีทาน
อ้าวแล้วตรงไหนอ่ะ
นี่ไงสวีทาน www สวีทาน
เออจริงเนี่ยสวีทราน
น่าจะสวีเดนเดาเดานะเดา
สวีเดนนะ
อ่า
พวกสวีเดนนะ
Swedish
แต่ว่าภาษามันแปลก
แต่ที่คนที่ท่าแก้วที่เป็นฝรั่งพูดไทยได้ก็เยอรมันนะว่าแบบ คือก็ได้แค่บอกว่าชื่อพอลไงเฮ้ยคุณเกิดที่นี่หรือเปล่าอ๋อเกิดเมืองไทยชื่อแก้วครับว่าอ้าวอ๋อบอกว่าฝรั่ง spelling ลำบากกับพอลใช่ไหมก็บอกว่าพอล เพราะว่าเยอรมันบอกแค่บอกว่าเยอรมันเขาบอกว่าเยอรมันอีกครับสะกดอีกแบบหนึ่ง แล้ว
อืม
ถ้าผมถ้าเป็นแค่ก็เลยตอบกันว่าถ้าเป็นแบบสเปนนะ Español นะถ้าเป็นเปาโลเออ really yes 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 correct you correct มันขึ้นมาเจอฝรั่งผู้ไทยมาสามคนนะ
อืม
สามเจ้าเนี่ยพูดผิดสามเจ้าสามเจ้าเขาทักแก้วแต่เขาเห็นก็เหนื่อยไง
เลอ
อายุแค่อยู่ไหวไหม ไม่ไหวครับเออใช่ วิวสวยมากท่านผู้ชม วันนี้วันพุธป่ะงู พรุ่งนี้ก็พฤหัส ไปหาคุณพรเขาสักวันศุกร์ดีกว่าหรือไหม
อืม
พรุ่งนี้ก็ทำอย่างอื่นนะเขา เคลียร์
In 400 meters, your destination will be on the left.
ร้านอาหารนะครับ ยกซดซีฟู้ดโอ้ชื่อนี้ก็ สะใจนะครับชื่อ
Your destination is on the left.
อ่า โอ้ริมคลองนะ
นี่นะ